ช้างเท้าหน้า ดิฉันเป็นช้างเท้าเท้าหลัง ช้างเท้าหน้านะคะ ช้างเท้าหน้า
ไม่ใช่
ดิฉันเป็นช้างเท้าหลัง
พี่แอ๋ว
แต่ถ้าดิฉันไม่เตะเท้าหน้า
ควานช้าง
ช้างก็ไม่เดินค่ะ ขออนุญาตค่ะคุณจรัสค่ะ
ขอบคุณยายซับตะวนแล้วก็พี่น้อง พี่น้อง พี่น้องโพธิดาที่มอบสิ่งดีๆสู่ชีวิต
โอ้ยซื้อพ่อแม่เลยไหม
อ่ะโอเคนะ
ค่ะ
ขออนุญาตในฐานะนะครับ
พี่โจมา พี่โจมาข้างหน้า
ขอบคุณขอบคุณเมื่อเช้าเมื่อเช้าเป็นเป็นภาพที่สวยงามนะครับ
อ่า
เป็นภาพของพี่น้องตำบลหมูมด ที่เราได้มาชื่นชมยินดีนะครับ ที่พี่น้องทั้งตำบลทั้งบ้านหมูมด มาชื่นชมยินดีกับครอบครัวใหม่ ครอบครัวของโจ้กับนุ่น แล้วก็พอดีนะฮะเมื่อเช้าเนี่ยเป็นภาพที่สวยงามมากนะครับ คือทั้งตำบลนะฮะขอขอบคุณนะชื่นชมขอบคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องทุกคนแล้วก็วันนี้เราพี่น้องเล็กๆในตระกูลของเราคือโพธิดาตระกูลญาติพี่น้องหลายๆคนนะคนแก่ๆไม่ได้มาแต่ว่าวันนี้นะครับ
ตอนแรกๆอะใส่
ขอ
พอกลับมาเปลี่ยนใส่คอนแทคผสมกัน
มอบเพลง ซึ่งเป็นเพลงที่ใช้ในงานแต่งงานของผมกับ
คนถอด
คุณวงคุณวงทองโพธิดา แล้ว
นึกว่าตัวเกิดผู้อื่น
บังเอิญ มันเกิดลิงมาอีกสามตัว นะสันเถาต้าซานและกวางเจาซึ่งเป็นซึ่งเป็นสมบัติอันล้ำค่าของผมนะฮะ ที่ครอบครัวโพธิดามอบให้ครอบครัวยายทรัพย์ตะวันมอบให้เราได้ดูแลดูแลมาได้จนป่านนี้ก็อยากจะให้พี่น้องทุกคนได้ชื่นชมแล้วก็ ให้ความเป็นกำลังใจกับครอบครัวโจ้กับนุ่นซึ่งจะไปอยู่อเมริกา ก็ถือว่าขอเสียงปรบมือให้ครอบครัวนี้นะฮะเราถือว่าเรามอบแสนนี้มาต้อนรับ
เดี๋ยวก่อนนะคะสักครู่นะคะแล้วก่อนที่เราจะมอบบทเพลงดีๆเพราะๆให้กับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ เราไม่ค่ะไม่ค่ะขออนุญาตนะคะขออนุญาตค่ะคุณโจ๊กค่ะอีกนิดหนึ่งค่ะนิดหนึ่งค่ะงานนี้จะสำเร็จไม่ได้เลยนะคะถ้าเราไม่มีญาติผู้ใหญ่ที่มาในงานนี้ที่ช่วยเลี้ยงดูจนเรามีวันนี้วันที่เติบโตแล้วก็สานต่อทายาทที่มีอยู่นะคะแล้วก็จะเป็นคู่คู่ของน้องโจ้แล้วก็ น้องสุภดาแน่จำได้ด้วยชื่อสุภดา <laughs> นะคะ ยายเวียงขา ยายเวียงจะต้องทำงานนะคะ ยายเวียงจะต้องทำงานค่ะ เดี๋ยวยายยายเตรียมเอาไว้ว่ายายจะต้องทำงานอะไรนะคะขอขอเสียงแบบทุกคนบอกสวัสดีคุณยายเวียงกับคุณยายยูนด้วยค่ะเป็นผู้อาวุโสในที่นี้นะคะค่ะ ค่ะ ยายเวียงนี่เป็นน้องสาวของแม่นะคะเป็นน้องใหญ่ซับ
ผู้อาวุโส
ดิฉันน่ะไปเรียนหนังสือที่กรุงเทพถ้าไม่มียายดิฉันก็ไม่มีวันนี้ค่ะต้องขอบคุณแล้วก็กราบขอบคุณคุณยายมากๆเลยนะคะค่ะ
เชิญนำ